สวัสดีค่ะพบกับพิมมีแล้วนะคะเสียงจะเปลี่ยนนิดนึงนะเพราะคอแห้งนะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูสกุชชี่ที่ตำหนิโถที่สุดไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสกุชชี่ที่ตำหนิโหดที่สุดนะคะ ก็จะเป็นจุกนะคะ คือจุกมันหลุดอะคือน้องเราทำอะคือมันมีแค่นี้ใช่ไหมแล้วมันก็หลุดเลย ทำนะคะ เรามาดูตรงนี้กันนะคะ แล้วก็ตรงนี้หลุดแล้วแต่เราไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะ ก็จะไม่ตรงนี้ ก็มันไม่ค่อยนี่นะคะไม่ค่อยดี ลายเส้นนะคะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูความสโลว์เป็นของไอบลูนะ ไม่รู้นะของอะไรอะไม่แน่ใจของไอบลู ความสโลว์นี่ที่หนึ่งเลย แล้วเราก็มีการเขียน รูปอะไรไม่รู้นะคะ แสงด้วย ไม่จะเห็นเลยนะคะ ความสโลว์ก็ไม่น้อยนาเลยนะคะ แล้วเรามาดูแพ็กเกจกันเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นแพ็กเกจก็จะเป็นถุงใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีนี่ของ ก็จะมีเขียนว่าอะไรอันนี้ก็จะเป็นนี่นะ จริงๆเราสีอื่นนะแต่แม่เรามาให้สีนี้แต่เราไปดูแล้วก็จะมีนี่นะสายเรา เดี๋ยวเราไปดูอื่นกันเลยเดี๋ยวเราก็จะมาดูสกุชชี่แบรนด์เรานะคะ เราก็จะมีอันนี้นะคะ แบรนด์เราเอง ความสโลว์นะคะก็จะประมาณจะมีนี่ ก็จะขายนะคะ สนใจติดต่อก็มาได้เลยนะคะทักได้เลยค่ะ จะขึ้นไว้ให้หน้าจอนะคะ สโลว์ เราเล่นไม่ได้ค่ะก็ จะมีชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ กันนะอาจจะชิ้นไม่ได้ กันนะ แต่ความสโลว์นี่ไม่น้อยหน้าเลยนะ ต่อไป ชิ้นนี้เหมือนกันค่ะระดับอาจจะไม่เท่ากันนะดู ระดับอาจจะไม่เท่ากันนะ สมามือจะไม่เท่ากัน สมาตากันแบบเล่นได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เค้กนะคะ เค้กที่เราตัดเราทำเองคือเละมาแล้วก็จะมีแท็ก ก็จะเขียนประมาณ นะคะตรงนี้เราเขียนประมาณก็จะเขียนว่าแบรนด์ มันไม่ค่อยชัดอะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น หัวเห็ดอันนี้ไม่ใช่แบรนด์แล้วนะ ก็จะมีแท็กนะแท็กอันเราทำเอง มันค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอปิดก่อน ไม่ค่อยโฟกัสอะเพราะเราใช้โทรศัพท์กล้องนะคะใช้โทรศัพท์ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น เค้กนะคะ เราทำตามแบบชาวาถือว่าในตัดสวยสุดแล้ว ความสโลว์ไม่มีคนพูด